สวัสดีค่ะ Selected News วันนี้น้ำเพชรจะมารายงานข่าวเรื่อง ข่าวดีของผู้ป่วยเบาหวานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีโมเดลใหม่ที่ทำให้ผู้ป่วยกว่าครึ่งหยุดยาได้สำเร็จค่ะ โรงพยาบาลลาดบัวหลวงใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เชื่อมอุปกรณ์วัดน้ำตาล ความดัน น้ำหนัก และอุณหภูมิ ส่งข้อมูลตรงถึงแพทย์แบบเรียลไทม์ หมอเห็นค่าทุกเดือนไม่ต้องรอหลายเดือนค่อยนัด แถมถ้าค่าไหนผิดปกติระบบจะแจ้งเตือนทันทีค่ะ ประโยชน์คือผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงไม่ต้องเดินทางบ่อย หมอปรับยาได้เลยหรือจัดส่งยาให้ถึงบ้านค่ะ ผลโครงการจากผู้เข้าร่วม สิบแปด คน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบ คนหยุดยาได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดปริมาณยา ที่เหลือยังคงใช้ยาเท่าเดิมค่ะ ทั้งหมดเกิดจากการติดตามค่าร่างกาย ควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย และทำ ไอ เอฟ ค่ะ สปสช.ชื่นชมและเตรียมผลักดันให้โมเดลนี้ขยายทั่วประเทศ เพราะนี่ไม่ใช่การใช้เทคโนโลยีรักษา แต่คือการให้คนดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นจริงๆค่ะ